ปุณณ์นักศึกษาหนุ่มกลับหอพักดึกกว่าเดิม เพราะอยู่ทำงานกลุ่ม แม้จะเป็นคืนวันรัฐธรรมนูญ แต่หอพักกลับเงียบสนิทผิดปกติ จนเขาได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนในบันได หอที่เขาอยู่เป็นตึกเก่า ผนังบาง เสียงทุกอย่างจากชั้นบน มักได้ยินชัด แต่คืนนี้มันเงียบจนรู้สึกขนลุก ทันทีที่เขาเดินถึงชั้นสอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากห้องที่ไม่มีคนเช่า เสียงผู้ชายแก่ๆกำลังอ่านรัฐธรรมนูญ ชัดเจนทีละบรรทัด น้ำเสียงแข็งทื่อ แห้งพร่า เหมือนคนหมดลมหายใจ แต่ยังฝืนอ่านต่อ ปุณณ์หยุดฟัง ทั้งที่หัวใจเต้นแรง เขามั่นใจมากว่าห้องนี้เพิ่งปิดตายไป2 เดือน และเจ้าของเดิมก็เสียชีวิต จากการผูกคอในห้อง หลังมีปัญหากับคดีความทางกฎหมาย เสียงอ่านดังชัดขึ้น รัวขึ้น เหมือนอ่านซ้ำๆไม่มีจบ แต่สิ่งที่ทำให้ปุณณ์แทบหยุดหายใจ คือประโยคที่ดังออกมาจากในห้องมืดสนิทนั้น มาตราสุดท้าย ผู้ละเมิดกฎหมาย ต้องกลับมาอ่านซ้ำจนกว่าจะมีคนรับช่วงต่อ ประตูห้องที่ปิดสนิทเริ่มขยับช้าๆ และเสียงในนั้นก็เงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงลากเท้าเข้ามาใกล้ประตู เหมือนต้องการส่งบทอ่านให้เขาสานต่อ